ไงบ้างคะ พี่หนึ่งได้รู้จักกับเด็กปุ้มแล้ว หน้าหลงหน้าไหลอย่างที่ใครๆเขาบอกหรือเปล่า
พี่ไม่เห็นว่าเขาจะเป็นอย่างที่สองพูดเลย เด็กนั่น ทั้งจองหอง ทั้งดื้อรั้น ไม่มีมารยาทที่สุดเท่าที่พี่เคยรู้จักมา
อ้าว ทำไมล่ะคะพี่หนึ่งก็ส่องเห็นผู้ชายทุกคนที่ได้รู้จักกับปุ้มเนี่ยเขาก็ต่างหลงไหลแล้วก็ชื่นชมปุ้มกันทุกคนนี่คะ
แต่ไม่ใช่พี่แน่นอน พี่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมใครๆถึงได้ชื่นชอบเด็กนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณชายประสาทพรหรือแม้แต่
ใครล่ะคะ
เพื่อนสนิทของพี่คนหนึ่ง ที่ตกหลุมรักแม่ไทยรัฐจนหน้ามืดตาบอด ใครห้ามก็ไม่ฟัง
ส่องบอกไว้ไงคะว่าเด็กปุ้มเนี่ยฉลาดมากต่อหน้านะคะก็จะฉอเลาะอ่อนหวาน แต่ว่า ถ้าเป็นต่อหน้าคนที่รู้ทันหรือว่าเป็นคนที่ไม่มีผลประโยชน์นะคะ ก็จะจองหองอวดดี ส่องกับคุณแม่น่ะโดนด่าใส่หน้ามาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้วค่ะ พี่หนึ่งเนี่ยต้องระวังตัวให้มากๆเลยนะคะ ว่าเล่ห์เหลี่ยมของเด็กคนนี้จับไม่ได้ไล่ไม่ทันเลยล่ะค่ะ อีกไม่นานคนที่อยู่รอบข้างพี่หนึ่งน่ะก็จะหลงไหลได้ปลื้มเด็กคนนี้ทุกคนละค่ะ แล้ว ถ้าพี่หนึ่งไม่เข้มแข็งพอนะคะ พี่หนึ่งเนี่ยก็อาจจะหลงไปกับคำชมแล้วก็เคลิบเคลิ้มเด็กคนนี้ได้เหมือนกันนะคะ ที่ส่องบอกพี่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าส่องหวังดีแล้วก็เป็นห่วงพี่หนึ่งนะคะไม่อยากให้พี่หนึ่งตกหลุมมารยาของเด็กคนนี้อีกคนนึง
แล้วคุณหนึ่งเขาจะเชื่อเหรอลูก
น่าจะเชื่อนะคะคุณแม่เพราะท่าทางพี่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบน้องปุ้มมันเท่าไหร่นะคะ
อืม
และที่แย่ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนอกจากคุณชายนะคะยังมีเพื่อนพี่หนึ่งอีกที่แอบชอบน้องปุ้ม <laughs> พี่หนึ่งเนี่ยก็เลยยิ่งไม่ชอบมันนะคะ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นก็ดีนะน่าจะดีเพราะว่าคุณหนึ่งก็จะได้ระวังตัวมากขึ้นไม่ไปหลงรักมันเข้าอีกคนหนึ่ง
แต่ว่าส่องไม่เข้าใจอยู่อย่างนึงนะคะคุณแม่ว่าทำไมนางปุ้มเนี่ยมันถึงชอบทำกิริยาต่ำๆให้พี่หนึ่งเขาเห็นท่าแท้ของมัน ที่จริงแล้วมันต้องทำเป็นอ่อนหวานหวานเสน่ห์แต่นี่ไม่เลยนะคะคุณแม่มันกลับเชิดคอแล้วก็จองหองใส่พี่หนึ่งอย่างนั้นนะคะคุณแม่
อืม
ส่องอยากรู้จริงๆเลย ว่ามันคิดอะไรของมันอยู่
เมื่อก่อน ตอนที่พี่ชายยังอยู่ พี่ชายจะปอกผลไม้ให้หญิง บางวันก็จะแวะมาทานอาหารกลางวันกับหญิง ตอนนี้พี่ชายไม่อยู่แล้ว หญิงคิดถึงพี่ชายจังเลยค่ะคุณครู คุณครูคิดว่าพี่ชายจะคิดถึงหญิงไหมคะ
คิดถึงสิคะ คุณชายต้องคิดถึงคุณหญิงแน่นอนค่ะ
แล้วคุณครูคิดว่าพี่ชายเป็นคนดีไหมคะ
ดีค่ะ
แล้วคุณครูคิดถึงพี่ชายไหมคะ
คิดถึงค่ะ
คุณหญิงถามต่อสิครับ ว่าคุณครูคิดถึงพี่ชายมากแค่ไหน
โอ๊ย
คุณครูโดนมีดบาด พี่หนึ่งคุณครูโดนมีดบาดค่ะ
ไหน ขอดูหน่อยสิ นี่ ขอดูหน่อยไม่เห็นเลยว่าเลือดไหลไม่หยุดยังจะดื้ออีก
ดิฉันไม่ได้ดื้อค่ะ
ไม่ดื้อไม่ดื้ออยู่เฉยๆ
เดี๋ยวหญิงไปเรียกแม่โอมาให้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณหญิง
ไปเลยครับคุณหญิง
ปล่อยนะคะ
จะให้ปล่อยได้ยังไงเล่า เลือดไหลมากขนาดนี้ ต้องกดเอาไว้ เลือดจะได้หยุด
จะออกมากหรือน้อยก็เรื่องของดิฉัน ดิฉันทำเองได้ไม่ต้องลำบากคุณหรอก
นี่ อย่ามาทำอวดเก่งไปหน่อยเลยนะ อยู่เฉยๆดีกว่า แล้วที่ฉันช่วยเธอเนี่ย เพราะฉันเป็นต้นเหตุทำให้เธอโดนมีดบาด แล้วเธอเป็นอะไร แค่ได้ยินเสียงฉันถึงกับต้องตกใจมากขนาดนั้น หรือว่ากำลังทำอะไรไม่ดีลับหลังฉันอยู่ เลยกลัวว่าจะโดนจับได้
ดิฉันไม่เคยทำอะไรลับหลัง ถ้าดิฉันคิดจะทำ ดิฉันจะทำต่อหน้าเท่านั้น
ปากเก่งจริงนะ ขอให้เป็นสิ่งที่พูดกันแล้วกัน
มาแล้วค่ะ ยากับผ้าพันแผลมาแล้วค่ะ
เอาวางไว้ตรงนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันทำเองได้
นี่ ทำเองมาถนัดที่ไหนแล้ว
จริงด้วยค่ะคุณปุ้ม ให้คุณหนึ่งทำแผลให้ดีกว่านะคะ
เอา นั่งลง แล้วก็กดแผลเอาไว้ด้วย
กระบุกตั้งฉาก กระบุกตั้งฉากกระบุกตั้งฉากเอาค่ะโอ๊ยโอ๊ยปล่อยแล้ว ปุ้มไม่เอาค่ะ โอ๊ย โอ๊
เป็นยังไงคะคุณหนึ่ง
ยโอ๊
ลองดูสิคะ
ย
อุ้ยตายจริง
พี่หนึ่งไปโดนอะไรมาเหรอคะ แผลน่ากลัวจังเลยอ่ะ
พี่หนึ่งเคยถูกเด็กใจร้ายคนหนึ่งกัดนะจ๊ะ แต่แผลเป็นไม่ยอมหายสักที สงสัยไม่อยากให้พี่หนึ่งลืมความดุร้ายของเด็กนั่น
เด็กที่ไหนกันคะคุณหนึ่ง
เด็กที่บ้านเพื่อนฉันเองอ่ะ ฉันจำชื่อไม่ได้แล้ว จำได้แต่ว่าตัวอ้วนๆขาสั้นๆดูแล้วเหมือนกระปุกตั้งชาย น่าเสียดายที่เป็นเมื่อก่อน ถ้าเขามากัดฉันตอนนี้แล้วก็ ฉันจะไม่ผลักเขาเหมือนสิบปีที่แล้ว
แล้วคุณหนึ่งจะทำยังไงคะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็จะดึงจมูกเด็กนั้นให้ขาดเลยนะสิ เวลาทำท่าหลิ่งจองหอง จะได้ไม่มีจมูกเชิดขึ้นอย่างอวดดี
แล้วคุณอนุวัฒน์คิดว่าเด็กคนนั้นจะยอมเหรอคะ
ต้องยอมสิ เพราะเขารู้ดี ว่าไม่มีวันที่เขาจะชนะฉันได้
เอาแบบเดียวกันสีเดียวกันเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ
โชคดีจังเลยค่ะ เหลืออยู่ผืนเดียวพอดี
เท่าไหร่คะ
สามสิบเจ็ดบาทค่ะ ผ้านี้ราคาแพงสักหน่อยนะคะ เพราะสั่งมาจากฝรั่งเศส สั่งมาไม่ถึงสิบผืนค่ะ กว่าจะขายหมดก็เกือบปีค่ะ แล้วตกลงคุณจะรับไหมคะ
รับค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลัวคนอื่นเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเศรษฐีหรือไง ถึงได้ใช้ผ้าเช็ดหน้าตั้งเกือบครึ่งร้อย